กลับมาติดตามรับชมรับฟังร้อยเรื่องราวครับ ในคลิปนี้ผมจะพาไปฟังเรื่องราวชีวิตอันน่าเศร้าของชิตสิงหเสนี ในวาระ 120 ปีชาตกาล แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันนั้นต้องขอขอบคุณแหล่งที่มากสิดิษฐ์อนันทนาธรด้วยนะครับ นอกจากขัดกับหลักกฎหมายแล้ว ในแง่สามัญสำนึกทุกวันนี้มีใครบ้างที่สติดี จะคิดว่าคนอย่างชิตสิงหเสนี ที่สืบเชื้อสายมาจากตระกูลที่รับใช้ราชวงศ์มาหลายชั่วคน ผู้ซึ่งตอนที่ทรงพระเยาว์อยู่ ในหลวงรัชกาลที่ 8 ทรงขี่ข้าพเจ้าต่างม้า จะมีส่วนร่วมในแผนปลงพระชน ข้างต้นคือข้อสังเกตจากสมศักดิ์เจียมธีรสกุล ต่อความตายอย่างไม่เป็นธรรมของชิตสิงหเสนี ชิตสิงหเสนีมีชื่ออยู่บนหน้าประวัติศาสตร์ ในฐานะของ1ใน3ของผู้ต้องตายจากคดีสวรรคตรัชกาลที่ 8 แต่ชีวิตสามัญของชิตอย่างมนุษย์คนหนึ่ง เป็นคนเช่นใด อาจไม่ใช่สิ่งที่แพร่หลายนัก ในวาระ 120 ปีชาตกาลของเขา จึงขอเรียบเรียงบทความนี้เป็นอนุสรณ์ถึงมหาดเล็กผู้จงรักภักดี ซึ่งจบชีวิตลงอย่างน่าเศร้า ชิตเกิดเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2447 เป็นบุตรของพระยาอนุชิตชาญชัย ซึ่งเกิดจากนางน้อม ทั้งนี้พระยาอนุชิตมีภรรยาหลายคน โดยมีเชยเป็นคุณหญิง ซึ่งมีบุตรธิดา3คน คือสำลี สำรวน และชวน พระยาอนุชิตชาญชัย สืบสายตรงมาจากเจ้าพระยาบดินทร์เดชา กล่าวคือพระยาอนุชิต เป็นบุตรคุณหญิงนุ่มกับพระยาเพชรดา ซึ่งเป็นบุตรท่านผู้หญิงหนูกับเจ้าพระยายมราชแก้ว ผู้เป็นบุตรท่านผู้หญิงเพ็งกับเจ้าพระยาบดินทร์เดชา ในส่วนการศึกษานั้น พระยาอนุชิตชาญชัย เป็นสมุหพระตำรวจในรัชกาลที่ 6 เมื่อชิดถึงวัยเรียน จึงนำตัวเข้าเฝ้าถวายตัวสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าพระองค์นั้น และได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นนักเรียนมหาดเล็กหลวง โดยเรียนในพระบรมราชูปถัมภ์ชั้นที่ 1 คือพระราชทานเครื่องเล่าเรียน และเครื่องใช้สอยทุกอย่าง เช่นแปรงสีฟัน ยาสีฟัน ยาขัดรองเท้าเป็นต้น ชิดศึกษาในโรงเรียนมหาดเล็กหลวง จนสิ้นรัชกาลที่ 6 จึงได้ออก เพราะมีการปรับปรุงโรงเรียนกันใหม่ นักเรียนในพระบรมราชูปถัมภ์ต้องเสียเงินจึงจะเรียนได้ ขณะนั้นชิดอายุประมาณ 18 ปี เรียนอยู่ชั้นมัธยมปีที่ 6 เมื่อออกจากโรงเรียนมหาดเล็กหลวงแล้ว ก็ไม่ได้ไปเรียนต่อที่ไหนอีก ในด้านของการทำงาน ครั้นถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อได้พบกับคุณหญิงสำลียมาภัยพงศ์พิพัฒน์ พี่สาวต่างมารดาของชิด พระเจ้าอยู่หัวรับสั่งถึงน้องๆของพระยาบุรีนวราช หรือชวน ผู้เคยเป็นราชเลขานุการฝ่ายต่างประเทศ ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ราชเลขานุการในพระองค์ และอัครราชทูตประจำราชสำนักอังกฤษ ซึ่งเวลานั้นสิ้นชีวิตไปแล้ว คุณหญิงสำลีกราบบังคมทูลว่ายังมีน้องๆอีก แต่เป็นเด็กยังไม่ได้เข้ารับราชการ หลังจากนั้นคุณหญิงสำลีสั่งให้ชิดเดินทางจากกรุงเทพไปเข้าเฝ้า ถวายตัวต่อรัชกาลที่ 7 ที่หัวหิน เมื่อในหลวงเสด็จกลับคืนพระนครแล้ว เจ้าหมื่นศรีสอนรักโทรเลขให้ชิด ซึ่งเวลานั้นอยู่ที่ขอนแก่น กลับกรุงเทพมารับราชการ โดยพระยาบริหารราชมานพ จางวางมหาดเล็กเป็นผู้นำเข้าเฝ้า และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นมหาดเล็ก ชิดเข้ารับข้าราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2472 โดยเป็นมหาดเล็กในกองตั้งเครื่อง มียศเป็นว่าที่รองเสวกตรี ในตำแหน่งมหาดเล็กสำรองกองตั้งเครื่อง ประจำเวรใหญ่ที่ 1 รับพระราชทานเงินเดือนขั้นต่ำเดือนละ 40 บาท ชิดได้รับราชการอยู่ในราชสำนักตลอดมา จนพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสละราชสมบัติเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2477 ตามปฏิทินเก่า ความจงรักภักดีแสดงออกมาในบันทึกส่วนตัวของเขา ถึงวันสุดท้ายที่เขาได้เข้าเฝ้าไว้ว่า 12 มกราคม 2477 เสด็จประพาสยุโรปและอเมริกา เพื่อรักษาพระเนตร เราไปส่งเสด็จจนถึงสีชัง ดูพระองค์เศร้ามากทั้งสองพระองค์ ตอนก้มลงกราบทูลลาก่อนเรือออก รู้สึกคล้ายกับหัวใจออกจากร่าง ซึ่งไม่เคยมีความรู้สึกเช่นนี้มาก่อนเลยในชีวิตเรา ในส่วนของชีวิตครอบครัวนั้น ในปี 2477 นั่นเอง ชิดได้แต่งงานกับชูเชื้อ ชื่อเดิมวลีกฤษณามระ ซึ่งเวลานั้นเปิดร้านตัดเสื้อ สุนทราภรณ์ บนถนนจักรวรรดิ อยู่ในย่านเดียวกันกับบ้านวัดสามปลื้ม ตรอกสะพานยาว ที่ชิดพักอยู่ อีกทั้งนายเลื่อนพี่ชายต่างมารดาของวลี ยังเป็นเพื่อนสนิท เล่นเทนนิสกับชิดเป็นประจำ เมื่อแต่งงานกันแล้ว ห้องหอของชิดกับชูเชื้อ อยู่ชั้นล่างของตึกใหญ่ ชั้นบนเป็นที่พักของสำรวนสิงหเสนีพี่สาวต่างมารดาของชิด และห้องของหม่อมราชวงศ์สายสวัสดีสวัสดิวัฒน์ผู้เป็นหลานของตาชิด เนื่องจากหม่อมราชวงศ์สายสวัสดีเป็นธิดาของหม่อมเสมอ บุตรีของพระยาบุรีนวราช ชิดกับชูเชื้อมีลูกสาวด้วยกันถึง7 คน ได้แก่สมปอง ผ่องพันธ์ พวงศรี วลาศรี ชวพร ชวันดา และลักษณา พวงศรีเล่าว่าชิดชอบเล่านิทานให้ฟังก่อนนอน พร้อมสอดแทรกการสอนภาษาไทยสนุกๆให้ลูก และมีงานอดิเรกที่เกี่ยวข้องกับความรักธรรมชาติ เช่นการทำภูเขาจำลองในอ่างที่บ้าน พ่อรักธรรมชาติ พ่อจึงรักทุกสิ่งที่พ่อจำลองมาจากธรรมชาติ ป่าเขาขนาดย่อมเหล่านั้น ซึ่งล้วนแต่มาจากนิยาย หรือนิทานที่พ่อปรุงแต่งผสมผสานออกมา ฝังใจพวกเราตั้งแต่เด็ก ความสุข เมื่อพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพย์อาภา เป็นประธานผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล จึงมีการส่งมหาดเล็กไปรับใช้พระองค์เจ้าอาทิตย์ ชิดเป็นมหาดเล็กคนหนึ่งที่ถูกส่งไปประจำจนทรงลาออกจากตำแหน่งประธานผู้สำเร็จ ชิดจึงกลับไปอยู่แผนกรับใช้ตามเดิม ตลอดเวลาที่ไปประจำรับใช้พระองค์เจ้าอาทิตย์นั้น ชิดได้รับความไว้วางพระทัยมาก และได้ประทานของที่ระลึกมากมายหลายอย่าง เมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล นิวัตพระนครเป็นครั้งแรก ปีพุทธศักราช 2481 ชิดประจำแผนกรับใช้พวกตั้งเครื่อง และสิ่งที่ประทับใจชิดเป็นยิ่งนักก็คือ ตอนที่ทรงพระเยาว์อยู่ ในหลวงรัชกาลที่ 8 ทรงขี่ข้าพเจ้าต่างม้า ครั้นถึงวันที่ในหลวงรัชกาลที่ 8 เสด็จกลับไปศึกษาต่อที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อในหลวงประทับบนเรือรบหลวงแม่กลองแล้ว สมเด็จพระราชชนนีรับสั่งถามพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพย์อาภาว่าทำไมชิดจึงไม่ได้เหรียญรัตนาภรณ์เช่นคนอื่นๆ พระองค์เจ้าอาทิตย์กราบบังคมทูลให้ทรงทราบว่า เงินเดือนยังไม่เข้าขั้นที่จะรับพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ เพราะตามหลักเกณฑ์ ผู้ที่จะได้รับพระราชทานนั้น ต้องได้รับเงินเดือนตั้งแต่ 45 บาทขึ้นไป ชิดได้รับเงินเดือนเพียง 40 บาทเท่านั้น พระองค์เจ้าอาทิตย์ทูลต่อไปว่า แต่ถ้าจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานก็ไม่ขัดแย้ง เพราะเป็นของส่วนพระองค์ สมเด็จพระราชชนนีรับสั่งว่า ชิดเห็นสมควรจะได้รับพระราชทานเสียมากกว่าคนบางคน ที่พระราชทานไปแล้ว ในที่สุด เมื่อตอนที่ในหลวงรัชกาลที่ 8 เสด็จเข้าห้องโถงในเรือพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์แก่นายทหารเรือจนหมดแล้ว ก็มีคนมาตามชิดให้เข้าไปรับพระราชทาน พอชิดออกมาจากห้อง เจ้าพระยาพิเชยนโยธิน ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นายหนึ่ง ได้มาจับมือแสดงความยินดีด้วยในทันที เช่นเดียวกับนายพันตำรวจเอกเนื่องอาคุบุตร ที่ถึงกับเปิดหีบเอาเหรียญออกมากลัดให้ที่หน้าอกเลยทีเดียว ด้านความจงรักภักดี การเสด็จนิวัตพระนครครั้งสุดท้ายของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 คือเดือนธันวาคม 2488 ชิดได้รับตำแหน่งมหาดเล็กประจำห้องพระบรรทม มีภาระงานดูแลห้องพระบรรทม ห้องทรงพระอักษร ห้องพระ ห้องแต่งพระองค์ และห้องสงฆ์สำหรับส่วนพระองค์ นอกจากนี้เขายังได้รับมอบหมายให้ดูแลเครื่องราชอิสริยาภรณ์สำหรับล้นเกล้า รัชกาลที่ 8 รัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทำให้ชิดภาคภูมิใจที่ได้รับความไว้วางพระราชหฤทัย ความจงรักภักดีของชิดนั้นชัดเจน แม้ภายในบ้านของตนเอง ลูกสาวของเขาเล่าว่า มีอยู่วันหนึ่ง ชิดนำอะไรอย่างหนึ่งมาบรรจงวางไว้ในผอบเบญจรงค์ใบเล็กๆ และวางไว้บนหิ้งบูชา เฝ้ามองแล้วก็ยิ้ม ลูกถามชิดว่าอะไรจ๊ะ ชิดก็ตอบว่าเส้นพระเกศา ลูกไม่รู้ว่าพระเกศาคืออะไร เมื่อชิดหยิบเอามาให้ดู ลูกก็คว้ามาเล่น เพราะสิ่งที่เห็นคือเส้นผมธรรมดาธรรมดา สีดำเป็นมันขลับเท่านั้นเอง การกระทำเช่นนั้นทำให้ถูกชิดตี แล้วอธิบายให้ฟังว่า ลูกเอ๋ย นี่คือเส้นพระเกศาของในหลวง เส้นผมไงล่ะลูก วันนี้ติดหวีของพระองค์ท่านมา เวลาพ่อล้างหวี พ่อจะเก็บไว้ทุกครั้งไม่ยอมให้ร่วงหล่นลงพื้น หรือหายไปไหน พ่อเก็บมาบูชาไงล่ะ พระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระอัฐมารามาธิบดินทรยังแผ่มาถึงครอบครัวของชิดด้วย ดังที่ลูกของเขาจำได้ว่า ชิดมักจะมีขนมหรือผลไม้ราคาแพงๆมาฝากเสมอ ชิดเล่าให้ลูกฟังว่าในหลวงพระราชทาน ทรงมีรับสั่งเสมอว่า ชิดเอาไปฝากลูกสิ นอกจากนี้ชิดเคยเล่าให้ภรรยาฟังด้วยความภาคภูมิใจว่า เวลาที่ทรงประชวรนั้น นอกจากสมเด็จพระราชชนนีแล้ว มีตนเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะทรงยินยอมให้ทำอะไรถวายได้ ความผูกพันที่ชิดมีต่อสมเด็จพระอัฐมรามาธิบดินทร พระองค์นั้นจึงเหนียวแน่นไม่มีวันเสื่อมคลาย และเมื่อ 9 มิถุนายน 2489 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลสวรรคต ด้วยพระแสงปืน ณ พระที่นั่งบรมพิมาน วันนั้นชิดไม่มีเวร แต่ไปนั่งอยู่หน้าห้องพระบรรทม เพื่อรอวัดดวงพระตรา ไปสั่งทำหีบดวงพระตรา ครั้นเสียงปืนดังขึ้นแล้ว ชิดวิ่งไปกราบทูลสมเด็จพระราชชนนีว่า ในหลวงยิงพระองค์ ตามความนึกคิดของตน จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2490 คือ1สัปดาห์หลังจากคณะรัฐประหารที่นำโดยจอมพลผินชุนหวัน และพวก ชิดถูกจับในข้อหามีส่วนเกี่ยวข้องกับการสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 8 ทั้งนี้ก่อนที่ชิดจะถูกจับ มีคนมาบอกให้เขาหนี แต่เขาไม่คิดจะหนี เพราะเชื่อในความบริสุทธิ์ของตนเอง หลังจากนั้นลูกเมียก็ประสบความยากลำบากในชีวิต ชิดอยู่ในเรือนจำก็สุขภาพย่ำแย่ลง ถูกกลั่นแกล้งไม่ให้นอนมุ้งบ้าง ถูกตีตรวนรัดข้อเท้าจนเป็นแผลบ้าง และถูกฉีดยาเพื่อความสะดวกในการสอบสวนบ้าง จนทำให้ชิดสมองเสื่อม ความจำไม่ดี ใจสั่น มือสั่น ตาฝ้าฟาง จนอ่านหนังสือไม่เห็น ใช้แต่แว่นขยายทั้งๆที่เขาไม่เคยใช้แว่นมาก่อนเลย ชิดถูกคุมขังกว่า 7 ปี จนในที่สุดเขาถูกประหารชีวิตพร้อมเฉลียวประทุมรสและบุตรปัทมสรินเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2498 กรณีสวรรคตของรัชกาลที่ 8 ยังคงเป็นปริศนาไปอีกนานเท่านาน แต่นับวันคนที่ชื่อว่าเฉลียว บุตร และชิด มีมลทินมัวหมองในกรณีสวรรคตนั้น ก็คงจะลดน้อยลงเรื่อยๆ สมดังถ้อยคำของปรีดีพนมยงค์เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2521 ที่ว่าขอตั้งสัตยาธิฐานอัญเชิญเดชะพระศรีรัตนตรัยและสัจจะที่เป็นอมตะแห่งประวัติศาสตร์ของมนุษย์โลกซึ่งไม่มีอายุความโปรดบันดาลให้ความบริสุทธิ์ของคุณชิตสิงหเสนีคุณเฉลียวปทุมรสคุณบุตรปัทมสรินจงปรากฏขึ้นในไม่ช้าและขอให้เกียรติของท่านที่ตายด้วยความบริสุทธิ์นั้นจงสถิตสถาพรอยู่ในชั่วกัลปาวสานและนี่ก็คือเรื่องราวของนายชิตสิงหเสนีที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยก่อนจากกันในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานร้อยเรื่องราวด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ